คุณหมอคะจะรู้ได้ไงว่าเราวิตกกังวลทั่วไป หรือว่าวิตกกังวลถึงขนาดต้องกินยา นะครับนี่ตอบง่ายๆนะครับ ความกังวลเป็นเกิดขึ้นโดยปกติคนเราอยู่แล้ว เป็นความกังวลกับสถานการณ์อนาคต ที่จะเข้ามานะครับ ซึ่งความกังวลที่ผิดปกติเนี่ยก็จะเป็นลักษณะว่ามันเป็นเยอะนะเป็นรุนแรงนะครับ เป็นนานเกินไป เป็นไม่สมเหตุผลเลย มันจะเป็นความรู้สึกว่ามันรู้สึกว่ามันเกินเบอร์ที่จะกังวลขนาดนี้ แต่เอ๊ะทำไมฉันถึงกังวลขนาดนี้ มันรู้สึกไม่สมเหตุผล นะครับ แล้วก็ความกังวลเนี่ยทำให้เสียฟังก์ชันด้านการทำงาน ความสัมพันธ์กับคนอื่น หรือว่าการเรียน นะครับ โดยที่ในโรควิตกกังวลเนี่ยมันจะมีโรคที่เข้าได้หลายๆโรคนะครับ ลองฟังดูถ้ามันเข้าได้บางโรคก็อาจจะเป็น โรควิตกกังวลที่ต้องกินยานะครับ อันแรกก็คือโรควิตกกังวลไปทั่วนะครับในจะกังวลหลายๆเรื่องแล้วก็หยุดความกังวลไม่ได้นะครับ และมีอาการอาการอีกสามในหกข้อนะครับ ซึ่งลองดูคลิปใต้คลิปได้จะเขียนว่าโรค จี เอ ดี นะครับ อย่างที่